สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้หน่อยเพิ่งเดินทางกลับมาจาก ไป ต่างจังหวัดมาอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นเลยก็คือก่อนนอนคืนนี้นะคะ ซึ่งหน่อยจะอัดไว้แล้วน่าจะได้อัปโหลดในวันถัดไป หน่อยมีเรื่องอยากจะถามครูบาอาจารย์ของนักศึกษานะคะว่ามีสิ่งไหนนะคะ ข้อความสำคัญใดที่อยากจะบอกอยากจะกล่าวให้คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ดึงดูดให้เข้ามาพบมาเห็นคลิปนี้ มีสิ่งไหนที่ท่านอยากจะบอกอยากจะกล่าว อยากให้หน่อยเป็นสื่อกลาง ในการที่จะอธิบายแล้วก็อ่านให้กับเพื่อนๆได้รับได้รู้กันนะคะ วันนี้หน่อยจะขอ5ใบเดี๋ยวหน่อยจะขอจับเลยแล้วกันเนาะจับก่อนแล้วค่อยมาอ่านพร้อมกัน ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งค่าขนมมาให้ทั้งทางเบื้องหลังก็ดี กด Super Thanks ก็ดี กดดูโฆษณาไม่กดข้ามก็ดี หรือแม้แต่กระทั่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก็ดีนะคะ ทุกๆกำลังใจเลยคือหน่อยได้รับนะคะ ได้รับได้รู้นะคะ ในครั้งนี้นะคะ เห็นไหมต่อจากคลิปเก่าต่อจากคลิปเก่าเลยนะคะคลิปคนดีผีคุ้ม เอ๊อยู่ติดกันหรือเปล่าโอ้โห ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้หน่อยสับแล้วนะทุกคนหน่อยสับแล้วหน่อยก็กรีดแล้วนะคะไพ่สองใบนี้นะคะ คุณคือคนที่เป็นคนดี คนดีผีคุ้ม คุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ อาจจะอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอาจจะมีผู้คนมากมายที่มีความคิดหลากหลาย มีทั้งคนที่ต้องการที่จะแข่งแย่งชิงดีนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอะแต่ในเมื่อคุณเป็นคนที่ไม่เคยคิดร้ายกับใคร เป็นคนที่ยอมเสียสละให้ใครหลายๆคน เป็นคนที่รู้สึกว่าหากมีการทะเลาะเบาะแว้งถอยออกมาหรือยอมให้อะจะทำให้สิ่งต่างๆมันดีขึ้นน่ะคือคุณนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากที่จะมีการ ทะเลาะหรือว่าไม่ค่อยอยากที่จะมีการปะทะนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็คิดว่าการที่เราต้องไปปะทะกับคนที่เขา ไม่พยายามที่จะปรับหรือไม่พยายามที่จะนึกถึงผลประโยชน์ของส่วนรวม อันนี้นะคะ หน่อยบอกเลยว่าคุณก็จะกลายเป็นคนที่ยอมถอยยอมเสียสละเองนะคะ ทุกๆครั้งทุกๆอย่างที่ผ่านมาในชีวิตไม่ใช่เฉพาะแค่กับเรื่องงานนะคะ อาจจะเป็นทั้งแม้แต่กระทั่งเรื่องในครอบครัวสังคมที่อยู่ คุณก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ยอมนะคะ ยอมไม่ใช่ว่าคุณสู้ไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่สามารถที่จะเอาชนะได้นะ แต่คุณรู้สึกว่าบางทีการที่เอาชนะใครบางคนบางกลุ่มที่เขาไม่คิดจะเปิดใจ ไม่คิดที่จะ เขาเรียกว่าเรียนรู้การพ่ายแพ้อย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่ามันเสียเวลาเปล่ากับการที่จะต้องไปต่อสู้กับคนที่มีอคติ หรือไม่ยอมคิดที่จะเปิดใจยอมรับสิ่งพวกนี้ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยจะกลายเป็นคนที่ยอมเสมอ นะคะ ลดการปะทะ ลดการต่อความยาวสาวความยืดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้ว แต่ถึงแม้คนอื่นๆ จะมองคุณไม่ดี มีอคติกับคุณคิดกับคุณในทางที่ไม่ดี แต่ในวันที่คุณต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง แล้วมันมีผลกระทบกับคนอื่น ๆ ที่เขาก็ไม่ได้คิดจะดีกับเราอย่างเงี้ย แต่คุณก็รู้สึกว่าอ่ะโอเค ไม่เป็นไร เราก็ทำดีที่สุดแล้ว เราก็ทำดีแล้วเนี่ย คิดถึงความรู้สึกคนอื่นก่อน เนี่ยคือสิ่งที่คุณ เป็น มันก็เลยทำให้ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณอาจจะไม่ใช่คนที่ได้รับความเมตตาจากคนรอบข้างทั้งหมด แต่คือคุณคือคนที่ได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาเทพารักษ์ทั้งหลายนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่ไหน คุณจะเป็นคนที่ชอบไหว้ เจ้าที่เจ้าทางสักการะนะคะ ขอขมานะคะ เป็นคนที่เคารพนะคะ พื้นที่ที่ไปอยู่ บางคนอาจจะมีหิ้งพระเล็ก ๆ อยู่ที่โต๊ะทำงานตัวเองนะคะ เป็นเหมือนกับเป็นที่พึ่งทางใจ เป็นที่เหมือนทำให้เรารู้สึกปลอดภัยในการที่จะอยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะอยู่บ้าน แต่ว่าบ้านอาจจะไม่ได้มีหิ้งพระ แต่คุณก็จะมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ มีมุมของตัวเองในการที่จะสวดมนต์ในการเจริญภาวนาอย่างเงี้ยนะคะ คุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นที่รักของสิ่งที่มองไม่เห็น คุณเป็นคนที่ทำบุญและคุณเผื่อแผ่ไปถึงไม่ใช่แค่เฉพาะกับเทวดา คุณให้ทั้ง สัมภเวสี ผีไร้ญาติ ผีเร่ร่อน ดวงวิญญาณไร้ญาติทั้งหลาย แม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยคุณให้อยู่แล้ว เจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยคุณให้อยู่แล้ว แต่ว่าพอคุณไปอยู่ที่อื่น คุณก็จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง ความเมตตานะคะเขาถึงบอกว่าคนดีผีคุ้ม ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับ มีแต่สิ่งที่ต้อนรับนะคะเพราะคุณเป็นคนมีกลิ่นบุญ กลิ่นบุญคือคนที่สะสม คนที่เพียรพยายามสะสมบุญบารมี ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้วยการคิดดีทำดีทำบุญทำทาน การนั่งสมาธิ การสวดมนต์เจริญภาวนา การช่วยเหลือคน การช่วยเหลือโดยการอาจจะไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่เป็นการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของให้องค์ความรู้ ให้คำปรึกษาทำให้ใครหลาย ๆ คนมีการปลดล็อกชีวิตได้ หรือว่าช่วยใครหลาย ๆ คนทั้งแรงกายแรงใจเป็นหัวเรือสำคัญในการทำโครงการต่าง ๆ อันเนี้ยคือคุณนะคะ นี่คือตัวตนของคุณตัวตนของคุณใบเดียวแต่ว่า <laughs> พูดยาวมากๆนะคะ เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ หากนี่คือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ก็สามารถฟังต่อได้ นี่คือ 5 ใบนะคะ ที่หน่อยถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์มีสิ่งไหนที่อยากจะบอก อยากจะกล่าวให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมกันเลยทั้ง 5 ใบนะคะอ่ะมาดู เปิดพร้อมกันเลยเนาะ การฟื้นฟู บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เอาจริง ๆ แล้วอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ๊สองอันนี้ใกล้เคียงกันนะ ฟื้นฟูกับชโลมใจ หน่อยถึงบอกว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เคย เขาเรียกว่าเคยเป็นคนใจร้อน หรืออาจจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วรู้สึกมีพลังมี energy นะคะ มี energy อยู่เสมอ มี energy อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมคุณถึงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา สามารถที่จะพาชีวิตของตัวเองมาได้จนถึงจุดจุดนี้ ไม่ใช่เพราะเป็นแค่เฉพาะแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่คอยเกื้อหนุนหนุนนำคุณนะคะ แต่เป็นเพราะว่าคุณสามารถที่จะหล่อหลอมพละกำลังภายใน มันเป็นการเติมพลังเติมบุญให้กับตัวเราอะค่ะทุกคน หน่อยจะบอกคนรอบข้างเสมอนะคะว่าในการที่เราคิดดีทำดีปฏิบัติดีสวดมนต์เจริญภาวนาทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่ดีทั้งแต่แก่ตัวเองหรือคนรอบข้างเนี่ยเมื่อเราทำดีแล้วอะนะคะเราจะอุทิศส่วนกุศล เราจะอุทิศบุญ คนแรกเลยก็คือให้กับของรักษาครูบาอาจารย์ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เจ้าของกายสังขารประจำตัวของเราก่อนเสมอนะคะต้องบอกว่าเสมอต้องให้ตัวเองก่อน เพราะการที่เราจะเป็นคนที่สามารถที่จะแบ่งปันให้คนอื่นได้ มันหมายความว่าคุณต้องมีบุญถึงพร้อม คุณต้องมีพละกำลัง คุณต้องมีบารมีถึงพร้อมจากภายใน จึงจะสามารถเผื่อแผ่ให้คนอื่นๆได้ เหมือนที่เราเห็นองค์ พระสงฆ์นะคะ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาสะสมบุญบารมีมามากมาย เขาก็สามารถที่จะมา สวดมนต์นะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ แผ่บุญหรือว่า สวดคาถาต่างๆนะคะ เป็นสิ่งสิริมงคลให้กับคนที่ไปพบไปเห็นไปสนทนาธรรม ไปวัดอย่างเงี้ยได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน การที่คุณจะเป็นคนที่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าการผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับองค์ครูบาอาจารย์ภายในได้ เห็นไหมคะ เป็นคล้ายๆกับองค์พญาครุฑพญาเหยี่ยวพญาครุฑนะคะ ที่บินออกมาเนี่ยเป็นเพลิงเป็นไฟเนี่ยนะคะ สีแดงสีเหลืองคือสีเหลืองคือความศรัทธาความเชื่อความศรัทธา คือพลังบุญ สีแดงคือบารมีอำนาจนะคะ พอหลอมรวมเข้ากันไปเนี่ย มันก็กลายพอเป็นหนึ่งเดียวกัน มันจะกลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าบุญวาสนาบารมีถึงพร้อม คุณคือคนที่สะสมมาเรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อย ด้วย2มือ2ขา1สมอง แล้วก็1ใจของคุณเนี่ยแหละค่ะ ในการที่จะสะสมสิ่งเหล่านี้ออกมาให้เป็นตัวคุณ แล้วคุณก็เป็นคนที่อย่างที่หน่อยบอกนะคะคำว่าศูนย์ว่างเปล่าเนี่ย หน่อยจะให้เป็นเรื่องของการที่เป็นคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ คุณเป็นคนที่อาจจะเคยล้มมาแล้วหลายครั้งนะคะ เคยล้มมาแล้วหลายที แต่ก็สามารถลุกมาได้ ลุกมาทุกครั้งก็ต้องลุกขึ้นมาในการที่จะลุกขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ถึงผลลัพธ์ออกมามันอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่คุณคาดหวัง เพราะว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้มาจาก ผลของการกระทำอย่างเดียว แต่ว่ามันเกิดจากการตัดสินของคนรอบข้าง ยกตัวอย่างง่ายๆ คือการทำงาน หากคุณเป็นคนที่คิดดีทำดีและทำผลงานออกมาดี แต่คนที่ตัดสินคือคนรอบข้างคนอื่นๆ อย่างเงี้ย ที่เขาอาจจะมีทั้งความเถียงตรง ความไม่ยุติธรรม ความยุติธรรม หลากหลายผู้คนนะคะ หากสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ดีพร้อมแล้ว ถูกต้องแล้วทำดีที่สุดแล้ว ถึงผลออกมาตัดสินออกมาคุณอาจจะไม่ใช่ลูกรักของ เจ้านาย ไม่ใช่ลูกรักของคนที่อยู่รอบข้าง แต่คุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คุณไม่กลัวค่ะ คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะรับ มาเลยจ้าบททดสอบอุปสรรค หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ โจทย์ปัญหาอะไร งานใด โครงการใด โปรเจกต์ใดก็แล้วแต่นะคะ ยื่นมาเลย เสนอมาเลย ส่งมาเลย อันไหนที่ไม่รู้ก็จะเรียนรู้ อันไหนที่รู้อยู่แล้วก็จะทำให้เต็มที่ อันไหนที่ไม่เคยทำก็จะพยายามที่จะเสาะหาแสวงหาความรู้องค์ความรู้เพื่ออะไร เพราะคุณรู้สึกว่าการที่คุณได้รับมอบหมายอะไรมาน่ะ คุณต้องทำให้เต็มที่ ถึงแม้จะเข้าหูเข้าตาเจ้านายหรือไม่ก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณรู้ในจิตในใจของตัวเองเลยก็คือว่าการที่คุณทำดีที่สุดแล้วนะคะ ถึงแม้คุณทำดีที่สุดแล้ว ถึงแม้อาจจะไม่เป็นที่ปลื้มใจของใครหลายๆคน หรือของใครบางคนก็แล้วแต่นะคะ หน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่านั่นไม่ได้เป็นจุดที่จะมาตัดสินว่าคุณเป็นคนดีหรือไม่ดีนะ สิ่งที่จะตัดสินว่าคุณเป็นคนดีหรือไม่ดีก็คือกฎแห่งกรรม ก็คือความตั้งใจเจตนารมณ์ของเราว่าเรามีเจตนาที่ดีหรือไม่ และเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่กระทบใครหรือไม่ หากเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว และไม่คิดจะกระทบใครแล้ว ถึงผลการคัดเลือกผลการประเมินออกมาในสายตาคนอื่นๆ มันอาจจะไม่ได้ดีเยี่ยม แต่คุณจงภาคภูมิใจเถอะค่ะว่าคุณน่ะได้ทำตามกฎกติกามารยาท ไม่ทำในสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ ไม่ถูกต้องอะนะคะ แล้วหน่อยเห็นไพ่ใบนี้หน่อยต้องพูดก่อนเลยว่า คำว่าธาตุน้ำเสียหายเนี่ย บางทีหน่อยมีความรู้สึกว่าคนทุกคนนะคะ การที่เราเป็นคนดี การที่เราคิดดีทำดี มันไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถที่จะดีได้ 100% นะคะ มันจะต้องมีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราก็อยากตามใจตัวเอง อันนี้หน่อยต้องบอกเลยว่า มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะบอกว่ายังไงดี เราไม่สามารถห้ามใจเราในบางอย่างได้หรอกค่ะ เพราะบางอย่างมันก็เป็นสิ่งยั่วยุ บางอย่างมันก็เป็นสิ่งมายั่วมาเย้าให้เราอยากที่จะ ลองนะคะ ลองทำหรือว่าลองทดสอบดูว่าจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ คนทุกคนนะคะ ไม่มีใครดี 100% เหมือนกับท่อน้ำอันเนี้ยค่ะ ถึงแม้มันจะสามารถยังจะสามารถที่จะส่งน้ำไปหล่อเลี้ยงทุกพื้นที่ได้ แต่เมื่อมันมีการรั่ว มันมีการซึม มันมีสิ่งที่มันมีจุดเสียหายอะ หากคุณรู้แล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่า หากคุณรู้แล้วว่าจุดไหนเสีย จุดไหนที่มันมีรอยรั่ว ขอให้คุณจงใช้สติ ขอให้คุณจงใช้ เขาเรียกว่าความยับยั้งชั่งใจ แล้วก็แก้ไขอุดรอยรั่วตรงนั้นนะคะ หน่อยเชื่อแน่ว่าในท่อน้ำของเราเนี่ย หรือว่าเป็นชีวิตของเราหากเปรียบเหมือนกับท่อน้ำมันเนี้ย หน่อยเชื่อว่าทั้งชีวิตมันต้องมีการได้อุดรูรั่วกันเยอะ เพราะมันไม่ใช่คนที่สามารถที่จะอยู่ บนเขาเรียกว่าบนความถูกต้อง มันต้องมีบางอย่างที่มาทำให้เรากลายเป็นคนที่ต้องทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเล็กๆน้อยๆแต่มันเป็นการสะสมมาทุกคน บางทีมันก็เป็นเรื่องมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรหรอก แต่บางทีเรารู้อยู่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่บางทีเราก็รู้สึกว่า ไม่เป็นไรหรอกนะทำแค่นี้เองคงไม่เป็นไรคงไม่ได้มีผลกระทบอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะทุกคน แต่มันคือรอยรั่วมันคือจุดรั่วที่บางทีเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนกับเปิดน้ำใส่ถังอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าท่อน้ำมันมีรอยรั่ว ระยะเวลาการที่น้ำจะเต็มถังมันก็ช้าไปอีกใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกัน การที่เรารู้แล้วว่าจุดตรงไหนที่เป็นรอยรั่ว เราก็พยายามอุดมันเถอะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ ท่านเชื่อแน่ว่าคุณมีเจตนารมณ์ที่ดี มีจิตใจที่บริสุทธิ์ แต่หากมันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันมากระทบ หรือที่มันมาเหมือนกับเป็นตัวทดสอบเราอย่างเงี้ย เราก็ต้องพยายามปรับ ก่อนที่จะมาพูดอันนี้นะคะไหนพูดอันนี้ก่อนเพราะว่าไหนจะโยงเข้าหาอันนี้ บางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่นะ บางทีมันก็ทำไปเถอะอะไรที่มันเป็นเรื่อง อาจจะไม่ถูกต้อง 100% แต่เรารู้สึกว่าโอเค อย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำไปเถอะค่ะ ถ้าเผื่อว่ามันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะคะ แล้วก็ไม่ได้เบียดเบียนตัวเองมากเกินไปนะคะ เพราะว่าในชีวิตคนคนหนึ่งมันไม่มีใครสามารถที่จะรักษาผ้าขาวให้ขาวสะอาดได้ตลอดชีวิต อันนี้ทุกคนต้องเข้าใจนะคะ มันคือวิถีชีวิตของคนปกติทั่วไป ถ้าคุณเกิดมาแล้วคุณได้รับมอบหมายให้รักษาผ้าสีขาวเอาไว้ คุณเชื่อไหมว่าวันเวลาผ่านไปถึงคุณไม่เอาผ้าสีขาวเนี้ยไปกระทบอะไรก็แล้วแต่ แต่มันมีทั้งแดดทั้งลมทั้งฝน หรือมันมีทั้งความซีดอากาศ ฝุ่นละอองต่างๆที่มันมากระทบ มันไม่ได้เป็นสีขาว 100% จนวาระสุดท้ายหรอกค่ะ ผ้าสีขาวยังไงสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ขาว 100% เพราะฉะนั้นคนก็เหมือนกัน หากมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะทำได้เล็กๆน้อยๆแล้วไม่ทำให้คุณเดือดร้อน ไม่ทำให้คุณลำบากใจ แล้วไม่ทำให้ใครมีปัญหาเดือดร้อนเนี่ยนะคะ ก็ขอให้คุณปรับนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของ สิ่งไม่ดีอะไรอะยกตัวอย่างง่ายๆ การ เอาเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างเช่น เรื่องของกฎหมายแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นเรื่องของธรรมะมันก็จะหน่อยยังคิดไม่ออก แต่เอาเป็นว่าเรื่องของกฎหมายสมมุติว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย กฎหมายเขาบอกว่าให้ใส่หมวกกันน็อก แต่บางทีเราก็รู้สึกว่าเราก็ขับไปแค่ในหมู่บ้านในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใส่ก็ได้ ไม่ใส่คงไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะคะ หรือว่าการที่แบบ อะไรอะ ขับรถยนต์อย่างเงี้ยนะคะ ขับรถยนต์ แต่เดี๋ยวนี้ไหนเห็นเยอะนะ ที่หาที่เอามาเสียบใส่ตรงรูสำหรับที่คาดเข็มขัดเพื่อไม่ให้มันมีเสียงสัญญาณ อย่างเงี้ย ขับออกไปหน้าปากซอยอะไรอย่างเงี้ย ไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันคือแบบว่าสิ่งที่มันผิดเล็กๆน้อยๆแต่คุณก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร เพราะคุณก็อาจจะมั่นใจว่าคุณก็ขับเบาๆไปในซอยเนี่ยเบาๆไปอย่างมีสติอะไรอย่างเงี้ย อันนี้หน่อยไม่ได้สอนให้ใครทำไม่ดีนะคะทุกคน แต่เพียงแต่หน่อยจะบอกว่าคนทุกคนน่ะ ไม่ได้มีใครที่จะดี 100% หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณต้องพยายามปรับ ไม่ใช่แค่ตัวเรานะคะ แต่คุณต้องพยายามปรับ เขาเรียกว่าปรับความคิด ปรับทัศนคติว่าคนทุกคนเขาก็ไม่ได้ดี 100% เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคนอื่นทำแล้วมากระทบใจคุณน่ะ คุณอย่าเก็บมาใส่ใจมาก ถ้ามันไม่มีผลกระทบต่อตัวคุณ 100% หรือว่าไม่ได้กระทบไม่ทำให้คุณเดือดร้อนแบบหนักหนาน่ะ คุณก็ลองปล่อยวาง หรือไม่งั้นคุณก็ลองคิดดูว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ บางทีคุณอาจจะสงสาร บางทีคุณอาจจะเห็นใจเขาก็ได้ว่า อ๋อ ที่เขาทำแบบนี้เพราะเขาเป็นอย่างนี้นี่เอง น่าเห็นใจเขาเนาะ อะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นการเมตตาไปซะอีกนะคะ <laughs> กลายเป็นพ่อพระแม่พระกันไปซะเลยนะคะ ไม่ใช่หรอกค่ะทุกคน หน่อยมีความรู้สึกว่าการที่เราอยู่บนโลกใบนี้นะคะ การที่เราอยู่บนโลกที่มันมีคนมากมาย ความคิดแตกต่าง ความโลภมากมากน้อยแตกต่างกัน ความดีมากน้อยแตกต่างกัน มันก็ต้องมีการกระทบกันอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่กระทบไวที่สุดคือกระทบใจ เพราะฉะนั้นวิธีการไหนที่เราจะทำให้สิ่งที่มากระทบใจทำให้เราทุกข์น้อยที่สุด เลยก็คือการปรับความคิด ปรับทัศนคติ ในเมื่อเราอาจจะมีเจ้านายที่ไม่ได้มีความไม่มีมาตรฐาน 2 มาตรฐาน 3 มาตรฐาน ไม่มีความยุติธรรม เราก็คิดไปว่าโอเค เราอาจจะยังไม่เข้าตาเขา หรือเขาอาจจะไม่ได้ชอบสไตล์การเป็นเราแบบนี้หรือเปล่า หรือเขามีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แค่นั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถทำให้ใครถูกใจได้ 100% ค่ะ เหมือนกัน เขาก็ไม่สามารถที่จะถูกใจลูกน้องได้ 100% เหมือนกันเจ้านายเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเลยก็คือ เราก็มีทั้งคนรักคนชัง เขาก็มีทั้งคนรักคนชัง เราก็คิดซะว่าเราอาจจะไม่ใช่คนที่เขารัก เพราะฉะนั้นก็จงทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่ แค่ในวันที่เขาต้องมีการมาถกมาเถียงกัน คุณสามารถที่จะพิสูจน์ คุณสามารถที่จะได้พูดออกไปได้อย่างมั่นใจเต็มปากเลยว่าคุณน่ะทำถูกต้องแล้วแค่นั้น นอกนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรมากค่ะ รับผิดชอบงานของตัวเองไป นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอก และไพ่ใบสุดท้ายคือเจริญก้าวหน้า 88 ใครฟังมาถึงช่วงนี้นะคะ พิมพ์คำว่าความเจริญก้าวหน้าได้เลยค่ะ หากคุณสามารถที่จะฟื้นฟู สามารถที่จะสะสมบุญวาสนาบารมี สามารถที่จะเป็นผู้ที่ พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะปรับตัว ปรับปรุงจิต ปรับปรุงใจ ปรับปรุงตัว หรือเรียนรู้พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเสมอ และพร้อมที่จะอุดรูรั่ว พร้อมที่จะแก้ไขในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง สามารถที่จะนำสิ่งที่เป็นทั้งเรื่องดีและไม่ดีมาปรับให้เข้ากับตัวเองได้ ให้ตัวเองมีความทุกข์น้อยลง แล้วก็สุขมากขึ้นเนี่ย ชีวิตของคุณ จะก้าวไปข้างหน้า มีความเจริญก้าวหน้าแบบเบาสบาย รากฐานมั่นคง ก้าวไปอย่างมั่นคงนะคะ ดูหน้าของคนคนนี้สิคะ เขามีความทะมัดทะแมง เขามีความคล่องตัว เพราะว่าที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันน่ะ เขาได้สลัดอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่หนัก สลัดอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันไม่โอเคต่อจิตใจ ต่อสภาพความคิดของเรา เขาสลัดออกไป แล้วเขาพกพาเฉพาะสิ่งที่จำเป็น ที่สำคัญต่อชีวิตเขาเท่านั้น พาก้าวเดินขึ้นไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวอย่างเงี้ยหน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่มาถึงจุดๆนี้ได้ คนที่เป็นคนคิดดีทำดีไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็อยู่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนความคิดทัศนคติ แล้วก็ป้องกันตัวเองจากสิ่งไม่ดีต่างๆ จากคนรอบข้างได้ คือเอาง่ายๆเลยก็คือการที่เป็นคนดีผีคุ้มเนี่ย แสดงว่าเราเป็นคนที่มีเกราะคุ้มครองป้องกันที่หนาแน่น ป้องกันชีวิต ป้องกันจิตใจ ป้องกันความคิดของเราไม่ให้สิ่งไม่ดีต่างๆ รอบข้างมากระทบได้อย่างง่ายดาย มันก็จะทำให้คุณเบา และสามารถเดินไปข้างหน้า เดินขึ้นทางชั้นบันไดขึ้นไปได้อย่างมีความมั่นคงสม่ำเสมอ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต หน่อยเชื่อว่าคนที่ฟังมาจนถึงบทสุดท้ายเนี่ย หน่อยเชื่อนะว่าคุณน่ะเป็นคนที่หลังจากนี้คุณไม่ต้องกลัวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์มาบอกคุณว่าชีวิตของคุณหลังจากนี้ หากคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นไปอย่างที่ท่านพยายามให้หน่อยมาสื่อสารได้เนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขเห็นไหมคะ ปรับเปลี่ยนปรับตัวเก่ง ปรับตัวเก่ง พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะแก้ไขสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ต้องทำมันต่อไปค่ะ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งไม่ดีก็แค่พยายามที่จะถอยออกมาชะล้าง เพราะสิ่งที่มันเป็นอดีตเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้ แต่เราสามารถที่จะพยายามเดินออกมาให้ห่างจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ เหล่านั้นได้นะคะ เอาเป็นว่ายังไงเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ พิมพ์คำว่าความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะ โอเคค่ะทุกคนหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย